คลายข้อสงสัย
อ้าว มาดูตึก 5 ชั้นนะครับ อันนี้ตึก Hot Wheels นะ เดี๋ยวพี่โอจะ ใส่เป็นโลโก้ Hot Wheels ให้เขาให้สปอนเซอร์พี่โอด้วย
เช้าดาราวันอาทิตย์นี้ 4:45 เจอกันค่ะ
อันนี้เปิดได้นะครับ จะใส่อะไรก็ใส่ แล้วก็ปิดแล้วก็จะมีหลังคาครอบ
ปตท.สผ. มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน 40 ปี ปตท.สผ.
แม่เอ้ยลูกกินข้าวจากเฮือนเฮือนเขายามเช้ายาม
สนับสนุนโดยโยเกิร์ตดัชชี่อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี กระทิงแดงแจกทองทำบุญลุ้นพลิกชีวิตในปีรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 ใหม่ไลปอนเอสเอ็กซ์ตร้าไฮจีนิกช่วยขจัดคราบ 99.99% ไม่ต้องล้างซ้ำ ฮอลเย็นไว้
นี่ไม่เสร็จนะครับ
หายใจแล้วไปต่อ
คุณผู้หญิงจะทำไปให้ใครเหรอคะ
อันนี้ลอง
คุณหนูไม่ชอบกินซูชินี่คะ
ให้ดู
เอาไปให้เด็กๆที่บ้านสวนค่ะ จะไปบ้านสวนอีกแล้วเหรอคะ เบาสิคะ ขนเนี้ยจะให้ป้าโกหกคุณท่านกับคุณแก้วตาว่าคุณผู้หญิงไปไหนอีกแล้วคะ
ดูนะครับ สเกลโอเคนะครับ
ป้าใจสั่นตลอดเลยกลัวโดนจับได้นะคะ บอกว่าพาไปทำผมใช่ไหมค่ะ อันนี้เอาไปไว้ที่โรเต้นะคะ
เดี๋ยวนู้นเดี๋ยวจะมาจัดเข้าฉากกันนะครับ
เรียบร้อยไปได้ค่ะ
นี่นะครับ พอเปิดไฟแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม
ตรงไหนไม่มีใครเห็นเลยรถใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวภายในยังไม่ได้ตกแต่งครับ
เอาไปให้เด็กที่สวน
โอเคครับ
เอาสรุปไอเด็กนิสัยไม่ดีเหรอแม่
ดี
แต่ว่าสงสัย